การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพังงา ตั้งอยู่เลขที่ 76/1 หมู่ 3 ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมืองพังงา จังหวัดพังงา บริหารงานโดย นายสวัสดี ศรีจันทร์ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพังงา มีจำนวนพนักงานและลูกจ้างจำนวน 83 คน มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 9 ตำบล ครอบคลุม 42 หมู่บ้าน มีจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า 15,352 ราย และมีการไฟฟ้าในสังกัดคือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอท้ายเหมือง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอตะกั่วทุ่ง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยอำเภอทับปุด มีรถจักรยานยนต์สาธารณะให้บริการ มีการสำรวจตามหลักสถิติ เพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดทำคู่มือออนไลน์ โดยผู้ที่สนใจสามารถสแกนผ่าน QR Code ได้ มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้รับข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบัน มีบริการรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการให้บริการในด้านต่างๆของ PEA Phangnga อีกด้วย เวลาเปิดให้บริการ PEA Phangnga เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึง 16:30 น.โดยไม่มีการพักเที่ยง หากหลังเวลา 16:30 น.มีลูกค้าถูกตัดมิเตอร์ ก็สามารถติดต่อชำระค่าไฟฟ้าได้ที่ห้องเวรรับแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องได้ มีการใช้ระบบ One Touch Service ในการบริการขอใช้ไฟฟ้า และระบบ Smart Card Reader มาเชื่อมโยงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ซึ่งผู้มารับบริการจะได้รับความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น มีการตรวจวัดแสงในสถานที่ทำงานตามมาตรฐาน เป็นประจำทุกปี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพังงาครับ ครับ เมื่อทุกท่านเข้าสู่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผม ก็จะมีจุด touch point แสดงให้เห็นจุดบริการต่างๆ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ ครับ เมื่อเข้ามายังสำนักงานก็จะมีพื้นผิวต่างสัมผัสสำหรับผู้พิการนะครับผม และก็มีสัญลักษณ์พื้นต่างระดับนะครับ แล้วก็มีราวกันตกครับ เมื่อผู้บริการมาถึงหน้าสำนักงานนะครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ที่จุดคัดกรองนะครับก็มีเจลล้างมือและก็ รณรงค์ให้สวมหน้ากาก ที่อยู่ภายในสำนักงานตลอดเวลานะครับผม ในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยกดบัตรคิวให้กับผู้ใช้บริการนะครับผม เมื่อกดบัตรคิวแล้วก็จะมีคิวแสดง จอหน้าเคาน์เตอร์นะครับให้กับผู้ใช้บริการได้รับทราบครับ ในส่วนแรกของการ ให้บริการนะครับผมก็จะมีในส่วนของรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้านะครับผมซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการในช่วงเที่ยง และก็ในเวลาทำการนะครับผมแล้วก็จะมี จุดบริการประเมินความพึงพอใจให้กับผู้ใช้ไฟ ได้กดประเมินนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแผนผังบริการนะครับผมค่าธรรมเนียมและก็คู่มือประชาชนนะครับให้กับผู้ใช้บริการสามารถอ่านและก็ ตรวจสอบก่อนการชำระเงินครับผม จุดบริการต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการรับชำระค่าไฟฟ้านะครับผมในจุดนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่าชำระค่าไฟฟ้าและค่าธรรมเนียมต่างๆนะครับซึ่งจะมีจุดประเมินความพึงพอใจด้านหน้าให้กับลูกค้าได้ประเมินครับ ครับไม่ทราบว่าพี่มาใช้บริการบ่อยไหมครับ ครับผมแล้วก็มีการบริการที่ดีไหมครับ
ดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับไม่ช้าไม่เสียเวลาเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับพี่มาใช้บริการบ่อยไหมครับ
ก็มาติดต่ออยู่เรื่อยๆครับส่วนใหญ่การใช้งาน
ครับผม
ก็ผ่านทางแอปพลิเคชัน
อ๋อครับผมครับ
แต่วันนี้มาเปลี่ยน หมายเลขผู้ใช้มิเตอร์
ครับผม
นะครับ ก็มาติดต่อ ส่งเอกสารไปแล้วหนึ่งรอบ วันนี้ก็ มาติดตามว่า
ครับผม
ดำเนินการเปลี่ยนแปลงไปถึงไหน
ครับผม
พอดีทางเจ้าหน้าที่นัดมาวันนี้ครับ
ครับผมการบริการดีไหมครับที่ผ่านมา
ดีครับดีครับมนุษยสัมพันธ์ดีมาก แล้วก็การให้บริการลูกค้านี่ก็โอเคครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจให้กับผู้บริการมาใช้งานนะครับผม น้องครับพี่ขอเล่นด้วยได้ไหม ครับผมในกรณีที่มีผู้พิการมาใช้บริการที่การไฟฟ้านะครับผม เราก็จะมีกริ่งสำหรับบริการผู้พิการนะครับและก็ป้ายสำหรับบริการนะครับผม ก็เมื่อผู้พิการกดกริ่งนะครับ สามารถกดได้เลยครับคุณพี่ครับ ครับผม ครับ ก็จะมีสัญญาณ ดังที่ เจ้าหน้าที่นะครับผม หลังจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับผู้พิการ ขึ้นไป รับบริการครับ ครับผม เมื่อมี สัญญาณกริ่งนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับผู้พิการขึ้นไป รับบริการที่สำนักงานนะครับ
ไม่สั้น ก็เหมือนกัน
ครับผม
บ้างไม่อยู่แล้ว
ครับในส่วนผู้พิการก็จะมีทางลาดบริการให้กับผู้พิการนะครับ แล้วก็มีราวกันตก สำหรับบริการผู้พิการครับผม ครับเมื่อผู้พิการมาถึงตรงนี้นะครับ ผมหน้าประตู ก็จะ บริการเจลแอลกอฮอล์นะครับผม
ผมนะครับ
แล้วก็เข้าสู่ประตูซึ่งเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัติครับ
สวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ ค่ะสวัสดีค่ะติดต่อเรื่องอะไรคะ
เรียบร้อยครับผม
ขอเชิญหมายเลข
ครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการในการสอบถามผู้ใช้ไฟแล้วก็กดบัตรคิวให้ครับ แล้วก็จะมีจอแสดงผลให้กับผู้พิการได้รับทราบครับผม ครับ เมื่อผู้พิการ มาหน้าเคาน์เตอร์ก็สามารถดำเนินการชำระเงินได้ครับ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยบริการครับผม
7ที่ช่องบริการ 1ค่ะ
ครับ ในส่วนนี้ก็จะมีจุดสำหรับบริการผู้พิการนะครับ เพื่อให้ผู้บริการเนี่ย สามารถตรวจเช็คก่อนเข้ารับบริการได้ครับ ครับผมขอสัมภาษณ์ผู้รับบริการหน่อยนะครับผมไม่ทราบว่าวันนี้พี่เข้ามารับบริการด้านไหนครับ
อย่างนั้นครับผม
ครับผมชำระค่าไฟนะครับ ไม่ทราบว่าการบริการของที่นี่ดีไหมครับพี่
เยี่ยมเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับการเดินทางอะไรสะดวกนะครับผม
สะดวกครับผม
ครับ แล้วก็มีอะไรแนะนำไหมครับคุณพี่ครับ
ก็ ไม่จะพูดยังไงดีสบายหมดเลยสบายเต็มตัวเลยบริการ สบายเต็มตัวเลย
ครับผมครับขอบคุณมากครับพี่ครับ สวัสดีครับ มีห้องน้ำคนพิการที่สะอาด และมีปุ่มช่วยเหลือขอความฉุกเฉิน มีถังขยะเคลื่อนที่สำหรับคนพิการ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่สูบบุหรี่นะครับผม ซึ่งทางการไฟฟ้าก็มีการจัดสรรพื้นที่ไว้ให้ห่างจากสำนักงานไม่รบกวนผู้อื่นนะครับผม และก็มีป้ายรณรงค์ให้กับ ผู้ที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่นะครับ ได้อ่านครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้าพังงานะครับผม ซึ่งจะมีพนักงานคอยดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ คอยบริการให้กับประชาชนครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนควบคุมการจ่ายไฟนะครับผม ซึ่งจะมีพนักงาน EO ดูแลอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยเราจะควบคุมผ่านระบบ SCADA นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบที่คอยควบคุมการจ่ายไฟเพื่อเมื่อเกิดไฟดับแล้ว เราจะทำการจ่ายไฟให้ได้รวดเร็วที่สุดครับ ซึ่งจะมีการมอนิเตอร์อยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ โดยจะมีกลุ่มไลน์แก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องของอำเภอเมืองพังงาโดยเฉพาะนะครับผม แล้วก็มีกลุ่มไลน์อื่นๆ เกี่ยวกับการแจ้งกระแสไฟฟ้าขัดข้องครับ มีการคัดแยกขยะตามโครงการ Green Office มีพื้นที่สีเขียวภายในสำนักงาน มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน โดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคา และมีการตรวจสอบเป็นประจำทุกปี มีการปฏิบัติงานตามมาตรฐานที่คู่มือกำหนดไว้ มีช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์หลากหลายช่องทาง เช่น PEA Call Center 1129 สปน. ศูนย์ดำรงธรรม PEA Smart Plus Application www.pea.co.th ระบบ PEA VOC System การออกแบบระบบงาน มีการจัดลำดับให้ง่ายต่อการรับบริการ มีระบบรับฟังและติดตามเสียงของลูกค้า ระบบติดตามให้การบริการ PEA WeCare และระบบติดตามแจ้งเตือนใน PEA Smart Plus การให้บริการออนไลน์ สามารถขอใช้ไฟฟ้าออนไลน์ผ่าน www.eservice.pea.co.th การขอใช้ไฟฟ้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus แจ้งเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้องผ่าน LINE Official Account อำเภอเมืองพังงา ระบบค้นหาสถานีอัดประจุไฟฟ้าแบบออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน PEA VOLTA รับคำร้องผ่านระบบ SCS ระบบแก้ไฟฟ้าขัดข้อง e-Response เมื่อเกิดข้อร้องเรียน PEA Phangnga ได้แก้ไขจนเป็นที่ยุติตามระยะเวลาที่กำหนดได้ 100% ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมให้บริการรวดเร็วกว่ามาตรฐานกำหนด นวัตกรรมขอใช้ไฟฟ้าผ่าน LINE Official Account ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความรวดเร็ว ความพึงพอใจให้กับการบริการแก่ลูกค้า มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขในด้านงานบริการ เพื่อออกแบบงานใหม่และสร้างสรรค์นวัตกรรม มีการใช้ระบบ One Touch Service ในการบริการขอใช้ไฟฟ้า และระบบ Smart Card Reader มาเชื่อมโยงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ซึ่งผู้มารับบริการจะได้รับความสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น มีการฝึกซ้อมแผนการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานมีการเตรียมความพร้อมรองรับเหตุการณ์ภัยพิบัติหรือภาวะฉุกเฉินเป็นประจำทุกปี มีการจัดอบรมสัมมนาลูกค้าภายในพื้นที่ เพื่อสื่อสารรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย การจัดสรรบุคลากรโดยพิจารณาจากผู้ใช้บริการแต่ละวัน และมีการจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการในช่วงพักเที่ยง มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่มีทักษะในการให้บริการ มีการจัดเก็บข้อมูลด้วยระบบ CRM Plus เพื่อจัดเก็บกิจกรรมลูกค้าสัมพันธ์ ระบบ Customer Smile Feedback และระบบรับฟังเสียงลูกค้า VOC System ระบบ SAP เพื่อจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ในกระบวนการธุรกิจ PEA Phangnga มีการสำรวจระดับความพึงพอใจจากระบบ Customer Smile Feedback มีระดับความพึงพอใจเฉลี่ยอยู่ที่ 4.85 คิดเป็น 96.98% มีการลดระยะเวลาในการให้บริการโดยการสุ่มจับเวลา ซึ่งสามารถลดระยะเวลาในการให้บริการได้ 96.25% มีช่องทางในการรับชำระไฟฟ้าหลากหลายช่องทาง เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น เช่น สำนักงานการไฟฟ้า PEA Smart Plus Application กรุงไทยคอนเน็ค เคาน์เตอร์เซอร์วิส หักบัญชีเงินฝากธนาคารอัตโนมัติ และหักเงินผ่านบัตรเครดิต มีผู้ใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็น 58.70% ในปี 2566 PEA Phangnga พร้อมรักษามาตรฐาน ตามโครงการศูนย์ราชการสะดวก เพื่อคุณภาพการบริการที่ดีต่อประชาชน